Mitsu Triton ปี สิบหก นะครับ รีโมทกดใช้งานไม่ได้นะครับ ที่ผิดปกติเลยคือปุ่มสตาร์ท ไฟสีส้มค้างนะครับ กด on หน้าปัด หน้าปัดก็ on ได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลากดดับนะครับ ไม่ดับนะครับ ปุ่มสตาร์ทก็ยังค้างเป็นไฟสีส้มอยู่นะครับ ล็อกคอไฟฟ้ายังไม่ทำงานนะครับ รีโมทก็ยังกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขลูกค้าใหม่ครับ มาบริการถึงที่นะครับ ใช้เครื่องสแกนตรวจเช็ควิเคราะห์ปัญหานะครับ เจอสาเหตุเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแก้ไขเสร็จประกอบรถเสร็จมาทดสอบสตาร์ทนะครับ แก้ไขเรียบร้อยลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้นะครับ ปกติล็อกเปิด นี้ทดสอบสตาร์ทนะครับ กดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mitsubishi นะครับ Triton Pajero หรือรุ่นอื่นๆที่เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ รีโมทกดไม่ได้ กดปุ่มดับหน้าปัดไม่ได้ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบ immo ระบบไฟนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ